สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามฮานอยของวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ่เป็นการเสียเวลาไปติดตามปู่ตาพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี เอฟ ซีสุผู้สุคนเนาะค่ะที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันที่แปดแม่นบ่
เปิดเสียง
ครับผม
ค่ะ วันที่แปดเนาะค่ะก็มีผู้โชคดีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ
ครับ
อันที่ได้มื้อวานนี่ค่ะ อาหารรายวันนะคะสำหรับผู้เพิ่นบ่ซื้อก็อดใจรอ
ครับผม ครับ
วันที่สิบหกเนาะค่ะ แล้วก็แม่ครูก็บอกบุญคือวันที่สิบสามเด้อค่ะเด้อแห่ต้นเงินถวายปู่ตาปู่ชีพขาว พร้อมกับถวายกลองยาว แล้วก็มีวงดนตรีของแม่ครูเนาะค่ะก็มีนักร้องรับเชิญก็คือสาธิตทองจันทร์วันที่สิบสามเริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะก็สิมีพิธีหลายอย่างมีโรงทานเนาะค่ะอาหารการกินก็คือสิมีหลายอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าบางคนก็แกงเข้ามาผู้ลางคนก็บ่แกงเพิ่นก็สิมาเลยจังซี่นะคะแต่ว่าก็เตรียมสถานที่รอรับอยู่ค่ะ มีไอติมนำเนาะ
ครับสองครั้งครับ <laughs>
ของคุณเออคุณชาติชายเพิ่นให้มาสองถังเลย
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ค่ะเพิ่นเอาไอติมมาแจกคนนำว่าซั่นว่า
ครับผม
ค่ะ
ค่ะก็มีผู้ร่วมบุญมาอันนี้ก็คือ คุณประสงค์ภูลผลเนาะค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งคุณสายส้น แล้วก็ขอถวายเหรียญโปรยทานพร้อมกับผ้าเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะผ้าคือแม่ครูได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อสาธุขอขอบ
ค่ะ
สาธุสาธุ
บุญขอบคุณหลายๆเอามาตัดสูทนะคะ <laughs> ค่ะสูทสีเขียว
เสียงงามๆ
อืมนั่นล่ะอันนี้เพิ่นมาถวายบัดนี้ก็มีผู้โชคดีเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้คือคุณแม่หนูเพียร หนูเพียรเพียรวงศ์เพิ่นแก้บ้าแก้บนปู่เนาะค่ะเพิ่นบนปู่ไว้ค่ะ
ครับผม ครับ
ได้เป็นผลสำเร็จนะคะอธิษฐานจิตอยู่บ้านนะคะ
ครับ
แต่งขันอธิษฐานอยู่บ้านแล้วก็เป็นผลสำเร็จนะคะสำเร็จแล้วเพิ่นก็อธิษฐานว่าคันได้เพิ่นก็สิร่วมถวายร่วมสร้างนำปู่เพิ่นก็ร่วมบุญมานะคะ
ครับ
เป็นเงิน สองพันสี่ร้อย บาทพร้อมกับพวงมาลัยเด้อค่ะนี่พวงมาลัยเก้าพวงเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือของผู้นี้
ครับผม
ค่ะเอา
บนกล่าวศาลกล่าวปู่เพิ่นให้ลูกเพิ่นได้ไปนอกไปหน้า
นางนางหน่อยค่ะ เออนี่ล่ะเพิ่นก็ เออเพิ่นได้ไปอีหลี
ได้ไปอีหลีครับ
<laughs> ค่ะปู่บ่แม่นว่าซอยแต่ทางโชคลาภเนาะค่ะซอยทางกิจการงานทางการเรียนเนาะค่ะ
ครับ ได้ไปก็ได้ไปพร้อมกันสองคนพุ่นเด้
หลายสิ่งหลายอย่าง ค่ะทั้งสองคนเลยแม่นบ่บ่ได้ไปจักเที่ยบนปู่เลยได้ไปแม่นบ่
สองคนเลยครับ ครับครับผม
<laughs> ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ผ่านมาทางช่องยิมเนาะค่ะถวายปู่ว่าซั่นว่าได้โชคย้อนสิบแปดว่าซั่น
ครับผม
สิบแปดมันมือมันเวียนเป็นว่าหมู่บ้านนี่
ครับผม
คุณชวนพิษเนาะค่ะแก้วบัวพานะคะถวายองค์ปู่ตา
ครับ ครับผม
สี่พันเจ็ดร้อย ให้ยิ้มสามร้อยเนาะค่ะ
ครับผม
สาธุเป็นเงินห้าพันขอขอบคุญขอบคุณให้มีสุขมีลาภมีสุขมีหมานต่อไปเด้อค่ะเด้อสาธุนี่ล่ะค่ะติดตามคลิปไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อคันบ่ติดตามคลิปเฮาก็บ่สามารถสิได้โชคได้บางเทื่อบางที่ห่างเทื่อแม่ครูเขียนไปอาจสิบ่ละเอียดคือจังเฮาฟังคลิปคือมื้อนั้นคือกันปู่ว่าไปลาวบ่เหรอ
สาธุสาธุครับ ครับผม ครับ
ไปเมาอิหยังก็เฮ็ดติ เจ็ดเจ็ดแปด
เฮ็ดละโงก
เจ็ดเจ็ดเก้า มันออกเจ็ดแปดเนาะ
ครับผม
เจ็ดเก้าเจ็ดวันถือสามอย่างเลย
นั่นล่ะ เออ เออ ตอนเช้าอีกตอนเช้าสาม สามตัวแม่นบ่
ค่ะ
ตอนตอนบ่ายๆน่ะช่องนัชชาพาโชคแล้วก็น้องไอซ์พารวยว่ะ
จ้ะ
แล้วก็แตงโมพารวยยิ้มแล้วรวย
ครับ
เอกพารวยนะคะเด้อค่ะติดตามค่ะค่ะติดตามค่ะคันบ่ติดตามมันสิพลาดช็อตเด็ดเนาะค่ะเพราะว่าบางเทื่อบางที่หาลางเทื่อแม่ครูก็บ่ได้บอกรายละเอียดหาเทื่อก็ลืมเบิ่งหาเทื่อบ่ได้เบิ่งฮอดคลิป
เสียเอกพารวย ครับผม
เพราะว่ามีภาระหน้าที่หลายอย่างมื้อนี้ก็คือเขากำลังสิมาเริ่มเฮ็ดทางแต่ว่าก็คือรอไว้ว่าให้แล้วงานวันที่สิบสามเนาะค่ะทางบัดนี้ผู้ใดมาหาแม่ครูสิได้มาง่ายเด้อค่ะ
ครับผม
ทางเขาสิมาลาดยางให้เขาสิมา
โอ้ สิเริ่ม สิเริ่มลงมือหลังจากโอ
ค่ะสิเริ่มลงมือแล้วค่ะ
้
ให้ว่าพระเขาอนุมัติภายในเดือนนี้แม่ครูไปยื่นขอเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะด้วย
ครับผม อ๋อ
บุญบารมีของปู่ตาเฮาล่ะ
ครับผม
ไปเฮ็ดให้ลูกหลานได้เที่ยวง่ายไปง่ายมาง่ายรถก็สิบ่ได้ติดตมคือเก่าเนาะรถปู่สิเปลี่ยนแล้วว่า
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะเพิ่นก็สิมาเฮ็ดให้เร็วๆนี้เนาะค่ะแต่ว่ารอให้มันแล้ววันที่สิบสามเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับผม
เพิ่นเฮ็ดบ่เกินอาทิตย์ค่ะบ่บ่เกินอาทิตย์ให้ว่าอาทิตย์หนึ่งสำหรับผู้ใดถือเลขวันที่สิบหกก็ก็รอไปก่อนก็ถึงวันที่สิบหกวันที่ยี่สิบจังมาก็ได้
ครับ ครับ
<laughs> เพราะว่าสิเริ่มเฮ็ดทางแล้วนะค่ะบัดนี้ก็มีงานวันที่สิบสามเร็วๆนี้เนาะค่ะเดือนนี้บัดนี้วันที่เก้าวันที่เก้าพฤศจิกาคืองานใหญ่เนาะค่ะ
ครับ
อยู่วัดภูเททองมื้อนี้แม่ครูก็สั่งหินไปลงไป
สิบรถครับ
กาสิบรถทางวัดภูเททองเนาะค่ะหม้องมันขรุขระก่อนเอาทางก่อน
ครับ ครับ ครับผม
ทางมันมีแต่ขี้ตุ่มนะคนขี่รถเข้าไป
ครับ
บัดนี้มันเป็นตุ่มเนาะว่าหันฝนตกบัดนี้ฝนบ่ตกแล้วบัดนี้เฮาก็เอาเอาดินเอาหินลงแล้วก็ให้เขาเกลี่ยแน่นๆนะ
ครับ
ค่ะเฮาก็สิได้ไปง่ายมาง่ายค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะส่วนห้องน้ำแล้วแล้วเนาะค่ะห้องน้ำก็แม่ครูก็ไปซื้อถังซื้อหยังมื้อวานเนี่ยเนาะค่ะค่ะเขาก็ยาแนวเป็นให้ว่าแล้วมื้อวานนี่
ครับผม
บัดนี้ก็สิเหลือทาสีเด้บาด <laughs> ทาสีกำแพงอีกเด้บาดนี่สร้างว่าหลายเติบอยู่ว่าซั่น
เหลือทาสี ทาสีกำแพงนะครับเนาะ ครับ
ก็เขาบ่ทันคำนวณเลยอ้าวจังได๋ก็สิขอปู่มื้อนี้ล่ะ
ครับผม
สิขอค่าหินปู่ก่อนปู่สิว่าจังไดมื้อนี้เด้อปู่เด้อให้ได้
ครับ
ค่ะ
ค่าหินมื้อนี้อันดอก
เทิงค่าหินเทิงค่าเกียรติถนนหมดนั่นแหล้วครับเพราะว่างานเด้
เออเกียรติถนนแม่นหมดเด้เนี่ย
ครับผม
ให้ว่าวันที่สิบสามเพื่อว่า เอฟ ซี มาสิบ่มีทางจอดเนาะ
ครับ
ก็ก็เลยให้เพิ่นนั่นเขาเอิ้นอิหยังขยายทางออกไปทางข้างเนาะ
ขยายทางครับ
ขาด้านข้างออก
ค่ะคือคือเฮานั่น
เพื่อว่า เอฟ ซี ท่านที่มาช้าก็จอดอยู่ข้างนอกก็ได้ครับ ถนนใหญ่
ค่ะเพราะว่าหาเที่ยเข้าบ่ได้เนาะค่ะ
เข้าบ่ได้ครับ
เข้าบ่ได้ก็มีรถสำรองอยู่ค่ะ
ครับผม
รถเอกสามล้อเครื่องบ่ <laughs>
<laughs>
สำรองรับส่งบ่แต่ว่ามันก็มีทางในอีกอยู่เนาะค่ะทางในก็กำลังเอาหินมาลงเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับผมก็หลายพอสมควรอยู่ครับ
ค่ะ มันมีจอดได้หลายดอกได้ประมาณจักคันทางใน
ครับ ข้างในนี่สิบกว่าได้อยู่ครับ
ได้สิบกว่าคันอยู่แม่นบ่อืมว่ายัน
ครับผม เพราะว่าอยู่เทิง อ่า โนนนั่นก็ประมาณห้า
เออ
หก เจ็ดคัน
เออได้อยู่ดอกอืม
ถนนอยู่ไอ้หลังข้างหอก็สิอดไปได้เป็นสิบอยู่ครับ
เพราะเพราะว่าหม้องที่จอดรถนี่แม่ครูสิเอาเวทีตั้งเนาะค่ะ
ครับผม เพราะว่าโรงทานก็ได้อยู่หม้องนั้นเนาะครับ
ตั้ง อืม
หม้องอยู่
ค่ะโรงทานก็อยู่ทางนอกก็มีทางในก็มี
ครับ ครับผม
ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็สินั่งข้างในจั่งซี้นะก็เสร็จจากกองยาวแห่ต้นเงินเรียบร้อยเนาะค่ะ
ครับผม
อาจจะแม่นปู่ลงเนาะค่ะ แล้วก็นางรำอาจสิได้ใส่ชุด อั่นสาวรำวงอีกก็ได้บ่แน่วัน
<laughs> ครับผม
<laughs> ใส่สาวรำวงมาเต้นอั่นใส่อันนั้นนะ
ของยาว
<laughs> ใส่ของยาว <laughs> เออ อ่า อันนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับผม
เออบ่มีน้ำ
งาม
ดีดีมาก
นั่งข้างหลัง
ถ้าจะเปิดจะไป
เสียง
เสียง
ว่าแห้งยากด้วยก็มันปวดตาเลย
สาธุปู่ ครับปู่
อืมคือข้างคือทางมันดีก็คือทางมันตื้อ
ตรวจ ครับ
มันตื้อตึงโลกา
ครับผม
อืม
ติด
มือมนปูตาปูคือพระเขาปูพุ่มปูบุญคุณเจ้าคือเจ้าขันเจ้าฝั่งเจ้าท้องชักกระบูชาเทพพระเทวาคือพระองค์อืมระวังรถหินเหยียบไปไหวเข้าไปใกล้มันเอออืมเล็กเล็กเล็กน้อยมันน่ะ
ครับ รถหิน รถหินมาแล้วปู่พู้น
เออรถหินคือเหยียบเขามาเขามาว่าเขามา
<laughs>
เออตั้งแต่ว่ามันรถหินก็อันตรายอยู่ในโรงเรียนเขาก็ฆ่ากันว่าค่ะ
เออ
ค่ะปู่
ครับผม
บาดนี้น้ำเผาของของทางให้ระวังให้ดีเด้อรถหินรถทึกเราน่ะมันคือเหยียบคนตายละอืม
รถหิน รถสิบล้อ
อืม
อันตรายคู่มือ อันตรายรอบด้านเข้าใจไหมลูกหลานอืม
ครับปู่
เออบ้านเมืองเครื่องของจังมันบุญบึงบุญว่ายเนาะอืมขารั่นฟันแทงกันกิน เออมือใจแนวเดือดเหือร้อนใจ เออมือใจทำพระเวทถือถือว่ามือเก่ามือจอมมาถึงสู่ เออให้ลูกร้านคือไปเพื่อคือเพื่อแบ่งอันใดบ่รับบ่ดีเขาถึงเขาช่วงใดอันแนวดื้อๆภายบ่ปฏิบัติได้เนาะ
ครับปู่
อืม พอทั้งเกิดเบิ่ง บ้านเมืองของเฮาคือขารมขาได้แล้วนะ เออ อีหยังมาเขือกมาขอบกันคักแน่แต่หึผัวเมียก็ขากันมาเออ รู้น้ำกันคือเขาน้ำกันคู่มือฟันหัวกันเลยไหม
ครับปู่
ปาดข้อกันเลยกับมือไหมเออ
อืม
เออปานพักปานป่าปานหมูปานม้าปานเป็ดปานไก่เนาะคนเฮาเนาะ
ครับปู่
จ้า
เออนี่ละมาใช้กรรมใช้เวรกันอืมดูในยุคสมัยของมนุษย์เนาะ เออใจโหดเหี้ยมอำมหิต บ่หูจักพ่อบ่หูจักลูกบ่หูจักพ่อบ่หูจักแม่ได้คู่มืออืมกึกไก่ตามข้ามร่มคู่มือเลยอืมกึกไก่ เป็นงั้นกึกไก่ของมนุษย์ไม่พัฒนาเลยอืม เพิ่งผ้าเฮ็ดผ้าปฏิบัติอืมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันเหลือหน่อยลงแล้วได้ เออวิวัฒนาการของมนุษย์เนาะเอออีนั้นจะเริ่มเมื่อ แต่หัวหมูหัวไก่คนผัดว่าจะเริ่มถึงไม่จะเอาเปรียบเอารัดกันเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออมันเป็นการแข่งหนึ่ง บ่คือทำไมพอเลยทำไมแต่คืออึกอึกอยากอยากแต่ดูมีความถูกได้ เออบ่ได้บีบบังคับผู้ใดพ่ออยู่พ่อถึงบ่ได้เป็นหนี้เป็นพิษ คู่มือนอนมนุษย์เฮ็ดมนุษย์อืม บ่มีอยู่มีกึ่งกับขาร่านฟันแทงกันเที่ยวเค้นเว้นห่างกันเนาะลูกเนาะ
ครับ
อืมง่ายจังว่า โอ้ยมองไปหนามาแหงมือจุ่มคุมค่ะเนาะบ้านเมืองเฮาเนาะอ้าวรับขันก่อนอืม ทำเท่าที่ทำได้ก่อนเนาะลูกเนาะอันใดก็ได้ฮะ
จ้า จ้าปู่
อืม อันนี้เอฟซีอืมผ่านมาทางช่องเดิมอืม
ครับปู่
ได้โชคได้ราบน้ำหัวชื่อแปดอีพอนั่นแหละว่าค่ะ
ครับ
เออก็ได้กินได้ค่าคือว่าจังไหนชวนพริกอืมชวนพริกแก้วบัวพระเนาะ
ครับผม ครับผม
เอออาหายมือโชคต่อไปมือแรงกระเด็นอีกคือก้าวน่ารักอืมจะหยุดเด้อขั้นหยุดมันบ่มีเงินรักอืม เออจะได้โชคได้ราบคือดอกอึ้งน้ำชวนพริกอืมคือได้ตัวได้ละเพราะว่าเมื่อวานได้คือแปดมื่อนี่คือได้เท่าไหร่ว่าค่ะ ต่อคำคำแรงแรง อืม จะได้เป่าอีกคือเก้าน่ะละฮะมาจังคือไงเนาะ
โอ้ตอน ตอนค่ำๆแลงๆสิได้เป่าคือเก่าบ่ปู่
จ้ะปู่
ได้เป่าคือเก้าหามือกบมือหลังมือกบมือหมาอายุวันนะถูกขับภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
สาธุ
เออเออนั่งช่วงคือใครไปซื้อสิบเก้าไว้นั่งไปเริ่มเริ่มอืม
สิบเก้า
ซื้อสิบเก้าไว้ด้วยอืม อันนี้แก้ว่าแก้บนอืมบนบานชั้นกาวอีพอไว้แล้วว่าฉันทำเล็กแค่ถึงเป็นความมาบอกมาได้ปัจจุปัจจัย
ครับผม ครับ
ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ
เออให้ครอบครัวอยู่เด่นเป็นสุขก็ลูกเด้อให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระเงินเงินแล้วก็รวยอืม
ครับ
อ่ะรับไปเลยอืม
อืม เต้าเพิ่นได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะปู่
อืม อันนี้เป็นผ้าว่ะเออเอาวางตรงนี้วางตรงนี้อืมอ่ะหายมือโขกมือราบมือโขกมือไม้เราลูกเด้อได้ชมผ่านชมแค่มาหายพอมุงมะอืมพร้อมกับโปรยทานอืมจะได้โชคอยู่ได้อยู่เด้ออ่ะหายรู้สึกไม่หึงหึงหึงแล้วก็รวยอืมโมจัง
<coughs> สีแตงโมจ้ะปู่
อันนี้เอฟซีของอีนางแตงโมเออพีรพัฒน์อืมปิตานังพีรพัฒน์ปิตานังอืมพร้อมกับนางทองเหลือผาชมตะกุผาชมคือว่ามีผาฉานนะอืม
ค่ะ
เออนายชื่อชื่อไทยอืมขันขาวนั่นเห็นว่าเขาขันขันหรือย่ำไรกับขาวคือเก่า
ค่ะ
กันขาวหล่นบ่ปู่
ว่ามีขันดำ
ครับปู่
นายมิตรยาอืมนามตระกูลข้ามพิมพ์เนาะอืมวัดทะลืออืมพันนกแต้นกแต้
ค่ะปู่
นี่นกแต้นี่เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าแต้เด้อมันมันมันขออ่านถือจ้ะ
ครับปู่ อือฮึ
ขบาพายบัวทองท้องจิก
ปู่อ่านหนังสือเก่งเนาะ
ว้ายบ่ได้เรียนหนังสือบ่ยืมพอเรียนหนังสือเก่งคืออย่างนี้เขาจะทำถึงตกรักสูตรเลขมันบอก
โอ้
จ้าปู่
ครับผม
ผู้ใดถือว่าเก่งพอพออย่างมดหวานมดเมื่อมดป่ามดดึง
บ่มีผู้เก่ง บ่มีผู้เก่งเท่าปู่แล้วครับ
มาเรื่องมือถึงแล้วมาแข่งกับดูขั้นวันเนี่ยเนาะ
จ้า
ครับปู่
ขั้นวันเนี่ยมาบอกเลยแค่กันคู่มือตัว
โอ้ สู้ปู่
ขั้นถือคือพอ
สู้
คักแน่เนาะ
ผู้ใดก็สู้ปู่บ่ได้ดอกครับ
ร่องเบิ่งขันแล้วบอกอะไรให้ขึ้นหนัก
<laughs>
ขึ้นไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
ว่าตกตังไม่ขึ้นไปเรื่อยเรื่อย
ครับปู่
มาช่างเป็นเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
นี่แหละเขาก็เชิงทางว่าถ้ามือสูงขึ้นสูงขึ้นบ่ให้ตามลง
ครับ
เอาให้ลูกหลานมือขบมือหลับมือขบมือมัดอายุวันอาสุขาปาราเฮงๆแล้วก็รวยๆมาลูกหลานเออเด้งรวย
สาธุ
พอจะเบาเรื่องไหนเขา
ผู้ดีปู่คือตรวจเถอะปู่
จะถั่วจะจ่าจะหวาดจะหวีดอะไรพอเออจะไว้รุ่นไหนมานับมือคือไว้รุ่นปัญหาได้ยินแบบอย่าง
ครับปู่
ใจหายแล้วได้ยินแบบอย่าง
ใจให้บ่ปู่
มีสูตรค่ะปู่
หมามาใจหายเว้ยบ่ท่านนั่นใกล้คือตายหมดโลกก็คือได้ร่างโลก.